ก็กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง PHUCHAY1000D Channel ผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ฝากกด Subscribe เราด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการสุ่มกระดานทศกัณฐ์นะครับเพื่อนๆ เราจะมาดูกันว่า 1 ตัวเนี่ยมันใช้เหรียญ E ประมาณเท่าไหร่นะครับ และเราต้องเหมากระดานไหมวันนี้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มาโอเค คลิปนี้เราจะไปแบบไวๆเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้เราจะไม่เหมากระดานนะครับเพื่อนๆ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ ดอกที่หนึ่งไม่สิครั้งที่หนึ่งหรือเปล่า ตึ้งหนึ่ง ตอนแรกเรามีเท่าไหร่ ตอนแรกเรามี 2,965 ใช่ไหม ใช้ไป 25 แล้ว ต่อไป 45 เฮ้ย เราแบบอยากเปิดเจอเลยอ่ะคนดู เราทำไงดีอ่ะ โอ้ยผมว่ามันล็อกแล้วแหละ ไม่นะ ไม่ เฮ้ย มันล็อกแล้วแหละ <laughs> เราไม่อยากเหมากระดานนะทุกคน ต้องมาแล้วเนี่ยทศกัณฐ์อ้าว เป็นไรครับเนี่ย ฮัลโหล มันน่าจะได้นะดอกเนี้ย เพราะว่ามันหมุนนานเกิน อ้าว ไม่อนุญาตให้เข้าถึง เดี๋ยวนะ เราหมุนไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย มันไม่อนุญาตให้เราเข้าถึงอะเมื่อกี้มันหักเหรียญ E เราไปหรือยังอะเอาใหม่อีกรอบ เฮ้ย เมื่อกี้มันหักเหรียญ E เราไปหรือยังอะไม่ได้ดูอะโห เอาเรื่องอยู่นะ ต่อไป350เอ้ยไม่ใช่ เอาเรื่องอยู่นะ ต่อไป325เลยอะเฮ้ย มันแพงอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ทุกคน โอ้โห แบบว่า โอ้ย ทุกคนโคตรดีใจเลย เราใช้ไปเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย ทุกคน โอ้ย คนอื่น คนดู ท่านอื่นได้ โหย พูดไม่ถูกเลยอ่ะ คนดู ดีใจมาก ไม่ต้องเหมากระดานแล้วคือแบบ น่าจะใช้ไปน้อยมากเลยนะเมื่อกี้ เราใช้ไปเท่าไหร่บ้างอะโห ดวงดีนะ ถือว่า โอ้โห ดวงดีเลยอะตอนอัดคลิปด้วย คือใจอะคิดว่าต้องเหมากระดานนะทุกคน ก็ดวงดีมากนะครับวันนี้ ไหนอะเราไปอยู่ไหนนอ นี่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ นี่ไงโหยทุกคน คือแบบ โคตรดีเลยอะ <laughs> โคตรดวงดีเลยอะทุกคน เฮ้ยเจ๋งอยู่นะ เอาเรื่อง ก็หลังจากที่เราไปคำนวณมาแล้วนะครับ ตอนแรกเรามี 2,965 เหรียญ E เนาะ ตอนนี้เราเหลือ 2,170 เราใช้ไปทั้งหมด 795 เหรียญ E นะครับ คือถือว่าแบบ คุ้มมากอะคือแบบดวงดีมากเลยนะครับ เท่ากับตัวนี้เรา เสียเงินไม่ถึง 179 บาทนะ ไอ้แพ็คเนี้ย ถ้ารวมๆแล้วคือเราคุ้มมากๆเลยนะครับ มีใครดวงดีกว่านี้ไหมอ่ะ มีใครดวงดีกว่าผมไหมเอ่ย ก็ใครที่ดวงดีกว่าผมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะ เราก็เอามาแชร์กันนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้เหรียญ E ไปทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ มีใครเหมากระดานหรือว่ามีใครโชคดีแบบผมไหม และหมูทศกัณฐ์วันนี้ที่เราได้มานะครับ drop บำรุงครรภ์ 30% เนาะ คือแบบถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ ก็เหมือนเช่นเคยครับ ใครที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย